โอเคครับก็สวัสดีครับก็อยู่ในช่องห่านสมิลานะฮะ นี่ครับเราก็จะมาเล่าชีวประวัติอีตูมนะครับเนี่ยอีตูม เนี่ยก็คือ ผมอ่ะตอนแรกผมก็อยากเลี้ยงห่านครับห่านขาวเลยแบบมันหาซื้อยากมากครับแถวหมู่บ้านของผม และแถวจังหวัด ผมก็เลยสั่งไข่แบบจากกลุ่ม Facebook อะครับก็คือกลุ่ม Facebook ห่านทั่วไปผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ ซื้อมาครับก็คือผมซื้อมาตอนแรกผมซื้อมา2ลูกประมาณแล้วรวมค่าส่งประมาณ160กว่าบาทครับ ก็แล้วก็ผมได้ทำเครื่องฟักไข่ รอไว้ แล้วก็ เนี่ยก็เลยฟักได้ประมาณสัก3วันเครื่องซวยครับคือเครื่องมันพังเลยก็เลยเอาไข่อีตูมเนี่ยก็ไปฟักให้กับแม่ไก่ครับ ก็เลยเกิดมาเป็นอีตูมจนถึงทุกวันนี้ครับ ตูม นี่ครับอีตูม ผมเลี้ยงในบ้านเลยนะตั้งแต่มันเกิดมาอีตูมอ่ะตั้งแต่วันแรกเลยแบบแม่ไก่มันไม่เอาอ่ะ ช่างน่าสงสารเหลือเกินนะ เจ้าห่านน้อย ตูม ตูมเนี่ยก็น่ารักนะครับผม ดูความ ดู อ่ะตูม ตูม อยากกินอาหารอีกแล้วครับทั้งวันเลยครับตัวนี้อีตูมนี่ ตูม ตูม ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคะ เป็นห่านเพศเมียนะครับอีตูมห่านจีนขาวเพศเมีย เอาอีกแล้วครับอีโก้นี่ครับนี่ครับห่วงครับความห่วง นี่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  นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นะถ้าหมาแบบ สู้นะครับตัวเท่านี้อีตูม ดูไอโก้เนี่ยโก้ก็เป็นหมาแบบถ้าใครอยากเล่าเรื่อง ความเป็นมาของไอโก้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โก้อย่าไปแกล้งน้องโก้ นี่ครับตูมครับ มันก็ นี่ครับดู ว่ามันก็จิก มันถึงผมนะครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันทะเลาะกันนะครับ ทะเลาะกันบ่อยมากครับคู่นี้ ดูอีกแล้วอีกแล้ว ตูมพอแล้วครับคลิปนี้จะ บอกครับบอกเดี๋ยว นี่ครับทะเลาะกันเลยครับตูม แม่มันจิกแม่ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยมันจิกแน่นเลยครับมันจิกไม่ปล่อยครับเอา แม่ ช่วยที่มันจิกไม่ปล่อย แม่เร็ว ตอนนี้ก็แยกมันออกมาได้แล้วนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ได้ พลาดคลิปนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะ ห่านสมิหลาแฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ กดเลย